วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ค่ะสวนเกษตร 2000 นะคะ เป็นสวนเกษตรที่ปลูกแบบผสมผสานอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยจ้า แปลงเกษตรที่นี่นะคะก็มีปลูกหลายอย่างมากเลยค่ะ ที่ต้นมะพร้าวก็จะมีการปลูกพริกไทยนะคะ นี่พริกไทยขึ้นต้นมะพร้าวไปเลย ข้างในนี้ก็จะมีปลูกพวกผลไม้หลายชนิดด้วยกันนะคะ ที่เห็นปลูกก็จะมีมังคุดทุเรียน กาแฟ ขนุน กล้วย มะพร้าว และอื่นๆอีกมากมายนะคะ มีลองกอง มีลิ้นจี่ มีอะไรพวกนี้นะคะอะโวคาโดก็มี ก็คือเขาปลูกอยู่ร่วมๆกันค่ะทำให้พืชมันเหมือนจะเกื้อกูลกันทำให้มันขึ้นดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนในสวนนี้นะคะ มีตั้ง 600 ต้นเลยค่ะ แล้วเขาก็ปลูกได้แบบต้นทุนต่ำเลยนะคะ ไม่ได้ต้องใช้ต้นทุนมากมายเหมือนการปลูกทุเรียนทั่วไปค่ะ ที่เห็นเยอะๆเลยนี่ก็คือพวกกาแฟนะคะ กาแฟที่นี่จะเป็นพันธุ์โรบัสต้านะคะ ก็คือถ้าเกิดกาแฟ ที่ปลูกที่สูงก็จะปลูกพันธุ์อาราบิก้า แต่ถ้าเกิดปลูกที่ประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะ ภาคอีสานตัวพันธุ์ที่ปลูกได้ก็คือพันธุ์โรบัสต้าค่ะ กาแฟงามๆเลยจ้า วันนี้เรามาชิมกาแฟนะคะ แล้วก็ เห็นสวนมันด้วยนี่เมล็ดเต็มๆเลย งามมากเลยนะคะ เขียวปาดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ฝนมันก็จะมีอยู่นะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ ทุเรียนก็งามมากเลยนะคะสำหรับสวนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเกษตร 2000 นะคะ ช่วงต้นเดือน ตุลาคมนะคะ มีบรรยากาศภายในสวนเกษตร 2000 สวนเกษตร 2000 นี้ก็คือจะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จะเป็นบรรยากาศที่เขาปลูกสวนแบบผสมผสาน มีการปลูกพริก โคนมะพร้าวนะครับ นี่ใช้มะพร้าวให้เป็นประโยชน์ มีปลูกต้นไม้สารพัดอยู่ด้วยกันนะคะ โกโก้ก็มี เดี๋ยวให้ดูลูกโกโก้ โกโก้ดกมาก นี่โกโก้ ใครยังไม่เคยเห็นต้นโกโก้ครับ นี่ลูกเต็มๆเลย เดี๋ยวเข้าไปชมสวนตรงนี้นะคะ สวนตรงนี้เขาจะมีปลูกทุเรียน ปลูกมะพร้าวนะคะ นี่ปลูกกาแฟ กาแฟก็กำลังเป็นลูกสุกแล้วครับท่าน นี่กาแฟสุกแล้ว กาแฟที่ปลูกที่แถวอีสานได้นี่ก็คือพันธุ์โรบัสต้านะคะ แต่พันธุ์อาราบิก้าต้องปลูกในที่ราบสูงค่ะ นี่ลูกกาแฟสวยสวย ลูกกาแฟสุกสวยๆเลยจ้า นี่ดกเลยนะคะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย นี่ กาแฟดกมากเลยค่ะ สุดยอด สวนเขาปลูกแบบผสมผสานนะคะ ก็คือถ้าเราปลูกพืชหลายอย่าง มันจะเกื้อกูลกัน แล้วก็มันทำให้เกิดความชุ่มชื้น มันจะอยู่กันหลายต้นแล้วมันก็ชื้นชื้นชื้นนี่กาแฟก็อย่างดกเลย เคยไปดูกาแฟที่ประเทศลาวมานะคะ กาแฟที่ประเทศลาวมันจะเป็นพันธุ์อาราบิก้าเขาปลูกในพื้นที่สูงนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นโรบัสต้า ปลูกที่แถวอีสานปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในสวนทั่วๆเลย นี่กาแฟดกจังเลย นี่สวนเขาโล่งเตียนดีมากเลยนะครับ นี่เขาเพิ่งถางหญ้าไป น้องทุเรียนก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูนะครับ ช่วงฤดูเขาก็มีจำหน่ายอยู่นะคะ ทุเรียนแบบว่าทุเรียนอินทรีย์ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะคะ กาแฟอย่างงามเลยค่ะ งามปุดๆ นี่งามปุดๆเลยอุ้ยลูกเต็มเลย สุดยอด ดูสวนกาแฟของเขานะคะ สวยมาก ไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะ นี่มีอะโวคาโด อะโวคาโดต้นก็สูงชะลูดตูดปอดเลย อันนี้ก็มีกาแฟ แล้วก็มีทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็มีพี่กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่ อันนี้ทุเรียนเต็มๆเลย นี่ทุเรียนสักพักหนึ่งก็จะตัดยอดนะคะ เขาไม่ได้ให้สูงมาก นี่กาแฟเขาก็เขียวปัดเลย แจ่มๆเลยค่ะ
มะพร้าวที่นี่ทุกต้นเลยนะคะ ก็จะมีการปลูกพริกไทยไว้ตัวพริกไทยนี่ก็คือเขาปลูกเก็บเมล็ดด้วย แล้วก็ตรงยอดเขาก็สามารถที่จะตอนขายได้ด้วยนะคะ เป็นการสร้างรายได้ได้หลายทาง ต้นมะพร้าวทุกต้นนี้คือเขียวชอุ่มเลยค่ะ ข้างทางเขาก็มีปลูกตัวโกโก้นะคะ ปลูกเสร็จก็เขาจะเก็บตัวผลโกโก้มาทำช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ เอามาทำตัวน้ำโกโก้ปั่นนะคะ อร่อยมากเลย เป็นการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ได้ดีมากเลยนะคะ ก็คือปลูกเองขายเองครับ กาแฟก็เอามาแบบขายกาแฟด้วยนะคะ ได้กินกาแฟสดๆ ก็คือเห็นต้นมันด้วยนะครับ ไม่ใช่กินเห็นแค่น้ำนะครับ เห็น นั่งกินไปก็ชมตัวต้นกาแฟไป โกโก้ก็ลูกใหญ่อยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะว่าตัวต้นมะพร้าวนี่คือไม่ว่างเว้นเลยนะคะ ก็คือได้กินผลด้วยแล้วก็ได้ใช้ในประโยชน์ในการปลูกพริกไทยด้วยค่ะ
กาแฟ นี่มังคุดงามแค่ไหนนะ ต้นไม้งามดีนะบีเวนนะ โอ้นี่อะโวคาโด อะโวคาโดกาแฟ ลูกแน่นเอียดเลย เรียน แต่เลยกาแฟเนาะ เต็มเลย กาแฟเต็มเลย มะพร้าวครับ กาแฟเต็มเลย ไอ้นี่ที่เขาไอ้ไก่จอบมัน
กินได้
ที่น้องมันไอ้ไก่ยัน
นอกก็ได้
เหรอไก่จอบกินได้นี่ก็เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เอาผลเหลือง่ายกิน
นี่กินได้เนาะ นี่ เรียบเลยกันลังไหม กันลัง เก็บปลาองุ่นเหลือกันนะ
ออกมาที่อ่ะ
ฮะองุ่นเป็นแล้วนี่
เกสร
นี่ องุ่นเป็นแล้ว นี่องุ่นเขาเป็นแล้ว เดี๋ยวเจ้าของอยู่ไหนนี่
อยู่ตอนนี้
ฮะ
ตอนที่บ้าน เรียนไม่พัน
ลูกผสมเต็มเลย เรียนเยอะนะ
แต่ขึ้นย่างมันเป็นกบมันจะงามมากเลย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เขาปลูกหลายอย่างมากเลยค่ะ มีทั้งทุเรียนกาแฟพริกไทยนะคะ แล้วก็มีกล้วย มีผลไม้อื่นๆอีกมากมาย มีอะโวคาโดด้วยนะคะ เขาปลูกแบบผสมผสานทำให้มันเกื้อกูลกัน โดยในการปลูกทุเรียนเขาก็จะใช้ตัว กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ทำให้ทุเรียนแบบว่ามีร่มเงา แล้วก็สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างสบายเลยจ้า บรรยากาศของสวนของเขาตอนนี้นะคะ จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ฝนยังตกอยู่นะคะ แล้วก็มีการปลูกหลายอย่างนี่กล้วยก็ลูกใหญ่ๆเลยจ้า คือเข้ามาในสวนนี้มีของให้กินเยอะเลยนะคะ ก็คือเขาปลูก ส่วนแบบปลูกสิ่งที่เรากินนะคะ เหลือก็เอาไปขายนะคะ แล้วก็ทางลูกค้าก็จะเข้ามาซื้อถึงสวนเลยค่ะ ก็คือเข้ามากินพวกกาแฟโกโก้เค้กมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ชมสวนด้วยบรรยากาศดีๆฟินๆ นั่งเล่นโทรศัพท์ไปชมบรรยากาศธรรมชาติไปนี้ดีไม่ใช่น้อยเลยนะคะ แล้วที่สวนแห่งนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าสนใจต้นไม้ต้นไหนก็จะมีการขุดล้อมขายด้วยนะคะ ยกเว้นทุเรียนเพราะว่าทุเรียนถ้าขุดล้อมไปก็มันจะไม่ค่อยรอดนะคะ เสียดายของเปล่าๆค่ะ อันนี้ก็ต้นกาแฟทั้งนั้นเลยจ้า กาแฟนี่คือปลูกไม่ยากเลยนะคะ สอบถามจากเจ้าของสวนแล้วก็บอกว่ากาแฟปลูกไม่ยากเลย ที่นี่เขาก็มีจำหน่ายต้นพันธุ์กาแฟด้วยนะคะ เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าค่ะ เป็นพันธุ์ที่เหมาะสำหรับปลูกภาคอีสานนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศสวนทั่วๆเลยจ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นไผ่พันหมาจูนะครับมาพันหมาจูสูงชะลูดไปเลย เดี๋ยวส่องให้ดูข้างบนนะคะว่าสูงขนาดไหน ลำก็สวยอยู่นะคะ นี่สูงชะลูดไปเลยจ้า ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นสวนเกษตรที่ทำไว้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับสวนเกษตรที่เขาปลูกแบบ ไม่ยากนะคะ แล้วก็สามารถปรับใช้ได้กับภาคอีสานค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่สวนเกษตร 2,000 นะคะ สามารถที่จะค้นโดยใช้ Google นำทางได้เลยค่ะสวนเกษตร 2,000 อยู่ที่อำเภอเหล่าเสือโกก จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ว่างๆก็แวะไปเที่ยวชมกันค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก กดติดตามไว้เลยค่ะ